เย้ ตอนเนี้ยแค่เพลงสอง
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกบอกชื่อเพลงกันหน่อยดีกว่า
อ่ะได้ พี่สบายมาก
โอเค ก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะ ก็ชื่อเพลงว่า River นะคะ ก็หลังจากที่พวกเราเต้นกันเสร็จก็เหงื่อนี่แบบไหลกัน
ขอแซวหน่อย
หอมาก
ก่อนหน้านั้นน้องนิวน้องนายหนูจะรอดริเวอร์ใช่ไหมพี่
เราก็เลยปลอบใจน้องไปว่าพี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน จะได้เป็นเพื่อนกัน
เออ ก็นี้ก็แบบเอาใจช่วยพวกเราอะไรกันนะคะ
ใช่
โอเค
ที่เงียบๆไปก็คือลืมสคริปต์พูดอะไรต่อตอนเนี้ย
อ่ะเป็นยังไงบ้างได้ได้แบบมาโชว์ริเวอร์แบบในครั้งนี้ต้อนรับการกลับมา Roadshow ของคุณ
ทีมงานรักแหละดูออก รักอยากให้ได้โชว์อยากให้ได้โชว์ขอบคุณมากนะคะเพราะว่าก็ห่างหายไปเป็นปีแล้ว ขอบคุณนะคะโหยิ้มบานแฉ่มเลยเรา ใช่ค่ะก็ดีใจที่พวกเราได้กลับมา Roadshow อีกครั้งหนึ่งได้เจอแฟนๆทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะคะก็ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะมันก็จะหมดปีกันแล้วเนาะโควิดอะไรเงี้ย
ใช่แล้วค่ะอ่ะก่อนอื่นนะคะ ก็ขอย้ำกันอีกสักครั้งนะคะ ว่าให้ทุกคนนะคะใส่แมสแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของห้างนะคะ อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ทุกคนถ้าใครดื้อนะคะจะโดนตีค่ะ
อุ้ยโดนตีเลยอ่ะ
ก็
ชี้นะชี้นะ
ตีใครตีพวกเราก่อนเลย
ตีเราก่อนเลย
อันนี้แน่
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนอื่นที่จะก่อนที่จะเข้าเพลงหนูมีคำถาม
เอาว่า
เป็นคำถามนางงาม
เฮ้ย
สำหรับเด็กสาวผู้มีความฝัน
ได้
คำถามมีอยู่ว่า
ว่า
ก่อนที่พี่ๆเนี่ยจะเข้ามาวง บี เอ็น เค ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ะก็ต้องมีความฝันใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยความฝันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า
โอ้
ขอตัวแทนกันนะคะสักสองสามคน
อ่ะน้องนายมี
ก็เออ
อ่ะโอเค
ก็อยาก ก็จริงๆมีความคิดว่าอยากเป็นนักร้องแล้วก็อยากเป็นศิลปิน ใช่แล้วพอได้เข้ามาในวงก็ได้ทำตามความฝันของตัวเอง ใช่
ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นขายลำไยแทน
ใช่เป็นความฝันเพิ่มเติม
ลำไยไทยนำเข้าจากออสเตรเลียนะ
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนไปขายส้มแล้ว อ่ะแซวต่อแซวต่อ ค่ะ
คนต่อไปนะคะ
อ่ะตัวแทนค่ะ
น้ำหนึ่งสิคะ
คุณนี่นะ ความฝันล่ะคือรู้สึกว่าความฝันก็ยังเหมือนเดิมแต่พอได้ลองทำอะไรใหม่ๆมันก็มีความฝันเพิ่มขึ้นมากมายแบบอยากทำนู่นก็อยากทำอันนี้ก็อยากทำตอนนี้ก็ได้โปรดเป็นกำลังใจให้ดิฉันได้เดินตามหาความฝันต่อไปเรื่อยๆด้วยกันละกันค่ะ
ได้
น้องเป้นะคะ
เออฝันก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไม่เห็นเลขก็ไม่เห็นอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยอันนั้นคนละฝันละ
คนละ
คนละฝัน
คนละฝันนะเพื่อนนะ ก็ค่ะ ฮะอะไรนะคะ
อ่า
อะไรนะ
สามตัวบนหน่อยละคะ
สามตัวบนอภินิหารเมื่อวานนะคะน้ำหนึ่ง
อภินิหารไม่ใช่ดิฉันค่ะต้องแม่ย่าแม่ย่าน้ำหนึ่งแม่ย่า
แม่ย่านะแม่ย่าน้ำหนึ่งแม่ย่าน้ำหนึ่ง
ฉันเดาทุกอย่างถูกหมดยกเว้นหวย ที่เหลือได้หมดเออ
จริงเออ
อ่ะ มีใครมีความฝันอีกไหมคะ ถ้าไม่งั้นเราจะไปฝัน เราจะไปวิ่งในฝันกันแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวิ่งไปไหนเหรอคะ
เรายังเหนื่อย เรายังเหนื่อยกันไม่พอใช่ไหมคะ
เมื่อกี้เหนื่อยไม่พอ
เราต้องวิ่งต่อค่ะ
ฉันเห็น setlist เพลงแล้วแบบ
ทีมงานรักแหละ
อ่ะ ทีมงานรัก
ใช่
เออ
เรายังแบบวัยรุ่นใสๆไงแบบโอ้กำลังยังมีมาน้องมิวเลยค่ะ
ทีมงานรัก
มาเรามาเข้า blocking กันก่อนดีกว่าค่ะ
จริงเหรอคะ